กล้อง Fujifilm GFX100 II เองเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เองเนี่ยเป็นกล้องที่ใช้งานได้สนุกมากๆครับ คือ Medium Format เนี่ยมันเป็นอะไรที่มิติมันแตกต่างจาก Full Frame อย่างชัดเจน ไฟล์ภาพหรือว่ามิติภาพของ Medium Format เนี่ยจะอลังการขึ้นมาอีก เรียกว่าเป็นเท่าตัวเลย สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะฮะวันนี้พี่ใหญ่มาอยู่กับตัวกล้อง Fujifilm GFX100 II เป็นกล้องที่มาพร้อมกับประโยคคำโปรยที่ทาง Fuji บอกว่า MoreThanFullfram ก็คือกล้องตัวนี้เองเนี่ยนะฮะมีความสามารถมากกว่ากล้อง Full Frame ก็แน่นอนครับ เพราะว่าตัวกล้อง GFX ตัวนี้เองเนี่ยเขาเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด Medium Format ใหญ่กว่า Full Frame อยู่แล้ว ตัวเซ็นเซอร์ของเขาเป็นแบบ CMOS 2 SS ซึ่งความละเอียดของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ที่ 102 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ทาง Fuji เคลมว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มีความเร็วในการอ่านข้อมูลเนี่ยสูงกว่ารุ่นก่อนก็คือตัว GFX 100S ถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ตัวนี้จะทำงานร่วมกับหน่วยประมวลผล X Processor 5 ซึ่งทำให้ตัวกล้องเนี่ยมีความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเร็วถึง 8 ภาพต่อวินาที ซึ่งต้องบอกว่า 8 ภาพต่อวินาทีสำหรับกล้อง Medium Format เนี่ยไม่ธรรมดาครับ ตัว body ของเขาเองเนี่ยก็มีการออกแบบให้จับถือได้กระชับมากขึ้น โดยเฉพาะตัววัสดุที่หุ้มตัวกล้อง อันนี้พี่ใหญ่ชอบมากๆ คือเขาเป็นลายที่เรียกว่า Bishamon Tech ตัวนี้เป็นลายเฉพาะของทาง Fujifilm เลย แล้วก็ด้านบนของตัวกล้องก็จะมีหน้าจอแสดงการตั้งค่าครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของกล้อง Fujifilm GFX อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่านอกจากที่จะเป็น e-ink ไม่กินไฟแล้ว ตัวหน้าจอตัวนี้จะมีการลาดลงมา 11 องศาครับ ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะมองหน้าจอได้สะดวกมากขึ้น คือเวลาที่เรายกถ่ายขึ้นมาแบบนี้ แล้วต้องการจะดูจอเราแค่พลิกกล้องมาแค่นี้ พลิกข้อมือแค่นี้เอง ก็สามารถมองเห็นหน้าจอแล้ว แล้วก็ด้านบนของหน้าจอก็จะมีปุ่มฟังก์ชันมาให้ 3 ปุ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยให้ทำงานได้สะดวกมากๆ ในส่วนของตัว Memory Card เองเนี่ยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเขารองรับ Memory Card 2 แบบก็คือเป็น SD card กับเป็น CF Express แล้วก็อีกฝั่งนึงเองเนี่ยก็จะเป็นช่องพอร์ตต่างๆนะฮะซึ่งเขาก็จะมีเป็น Ethernet port นะฮะ แล้วก็มีเป็นช่องเสียบตัวไมโครโฟน มีช่อง HDMI อันนี้เป็น HDMI หัวใหญ่ด้วย แล้วก็มีเป็น USB-C นะครับ ซึ่งตัว USB-C เนี่ยนอกจากที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้ว ส่งถ่ายข้อมูลได้แล้ว เขายังสามารถที่จะเสียบ SSD ได้ ก็คือเวลาที่เราใช้งานแทนที่เราจะบันทึกลงไปใน Memory Card เราสามารถบันทึกลงไปในตัว SSD ได้ ส่วนหน้าจอด้านหลังนะครับก็จะเป็นหน้าจอความละเอียด 2.3 ล้านจุดครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้รอบ ซึ่งการออกแบบของเขาเองเนี่ยคือมันจะไม่ใช่พลิกจอออกมาแล้วก็หมุน แต่จะเป็นการกางขึ้นแล้วก็ กางลงแบบนี้ก็คือก้มเงยได้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเขาจะมีตัวล็อกอยู่ข้างๆตรงนี้เราก็กดยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะฮะตัวหน้าจอเองเนี่ยความพิเศษอีกอย่างก็คือว่าเขาจะกางออกมาได้ค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นตัวกล้องเราสามารถที่จะติดพัดลมระบายความร้อนลงไปได้ เวลาที่ทำงานในที่ร้อนๆหรือว่าถ่ายวิดีโอยาวๆก็ตรงนี้ช่วยได้นะฮะในส่วนของตัวช่องมองภาพนะตัวช่องมองภาพตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้ด้วย คือบางทีถ้าเราใช้งานในแบบที่เราไม่ต้องการใช้ช่องมองภาพเราก็สามารถถอดออกมาได้ อย่างเช่นงานถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้ ความละเอียดของช่องมองภาพครับอยู่ที่ 9.44 ล้านจุด ถือว่าละเอียดมากๆ คือโดยปกติช่องมองภาพ 5 ล้าน 4 ล้านเนี่ยเราก็บอกว่ามันละเอียดแล้ว แต่ตัวนี้ 9 ล้านนะฮะ ต้องบอกว่าละเอียดมากๆ แล้วก็frame rate สูงสุดของเขาคือ 120 frame per sec ครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่จะใช้เป็นแบตเตอรี่ NPW 235 ครับ ซึ่งแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายได้ประมาณ 540 ภาพ หรือถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอ เราก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ประมาณ 1 ชั่วโมงต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อน ส่วนน้ำหนักของตัวกล้องเองเนี่ยรวมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็คือรวมแบตเตอรี่รวม Memory Card น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.03 กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเบาเลยนะสำหรับกล้อง Medium Format แบบนี้ครับ จุดหนึ่งเองที่กล้อง Medium Format เองเนี่ยเขาโดนค่อนแคะจากตัวกล้อง Full Frame มาตลอดเวลาก็คือเรื่องของความเร็วในการทำงานความเร็วในการโฟกัส แต่สำหรับเจ้าตัว Fujifilm GFX 102 ตัวนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่กล้าบอกว่าเขาลบคำสบประมาทของกล้อง Full Frame ได้เลยครับ เพราะว่าความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องของตัว GFX 102 ตัวนี้เนี่ยสามารถขึ้นไปสู้กับกล้อง Full Frame ได้แบบสบายๆ แถมเรายังได้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าได้คุณภาพของภาพที่ดีกว่า ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 8 ภาพต่อวินาทีแบบ Mechanic Shutter ครับ แล้วถ้าเราลดเซ็นเซอร์หรือว่า crop sensor ลงมาเป็นแบบ full frame mode นะฮะ ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องก็จะได้ที่ 8.7 ภาพต่อวินาทีแบบ blackout free ด้วยก็คือที่ช่องมองภาพของเราเนี่ยจะไม่มีการมืดเลย เราสามารถที่จะมองแล้วก็ tracking ตามตัวแบบได้อยู่ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเร็วชัตเตอร์สูงสุด ตัวกล้องตัวนี้สามารถใช้ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดได้ที่1ส่วน 4,000 วินาทีแบบ Mechanic Shutter แล้วก็ถ้าเราตั้งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็จะได้ที่1ส่วน 32,000 วินาที ถือว่าเร็วมากๆครับ สามารถใช้เลนส์รูรับแสงกว้างๆได้เลย ในเรื่องของการโฟกัสครับกล้องเองเนี่ยก็เป็น Intelligent Hybrid Auto Focus ก็คือเขามีระบบโฟกัสทั้ง Contrast Detect แล้วก็ Phase Detection ไม่ต้องห่วงเรื่องของความเร็วในการโฟกัสครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ รวมถึงการโฟกัสในที่แสงน้อย ซึ่งทาง Fujifilm เคลมเอาไว้ว่ากล้องตัวนี้สามารถโฟกัสได้ที่ลบ 5.5 EV หรือถ้าบอกว่าลบ 5.5 EV นึกไม่ออกว่าแสงขนาดไหนก็มีแค่แสงจันทร์เสี้ยวเดียว ตัวกล้องสามารถโฟกัสได้แล้ว แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขามีระบบ AI Focus ด้วย คือเป็นโฟกัสที่ สามารถตรวจจับวัตถุได้ว่าจะเป็นการโฟกัสที่ตัวคน โฟกัสที่ดวงตา โฟกัสใบหน้า หรือว่าจะเป็นการตรวจจับสัตว์นะฮะเราสามารถที่จะให้ AI โฟกัสเนี่ยตรวจจับสัตว์ ตรวจจับนก ตรวจจับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์จักรยาน รถไฟ เครื่องบิน เรียกว่าจับได้ทุกอย่างนะฮะสำหรับ GFX 100 II ตัวนี้ ในส่วนของไฟล์ภาพเองเขาเลือกบันทึกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น DCF หรือว่าจะเป็น JPEG เป็น RAW file เป็น HEIF แล้วก็เป็น TIFF file นะฮะซึ่ง การบันทึกสูงสุดของเขาเนี่ยสามารถบันทึกบิตสีได้สูงสุดถึง 16 บิต ส่วนค่า ISO ครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ ISO 80 เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือเราจะได้คุณภาพของไฟล์ภาพที่สูงมากๆครับ ISO 80 เนี่ยแน่นอน noise น้อยอยู่แล้ว ได้ Dynamic Range ค่อนข้างกว้างจากสี 16 บิตด้วย ก็ทำให้คุณภาพของภาพเองเนี่ยออกมาดีมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าความละเอียด 102 ล้านพิกเซลยังไม่พอครับ กล้องตัวนี้สามารถถ่ายเป็นโหมด Pixel Shift Multi Shot ได้ด้วย ซึ่งให้ความละเอียดสูงสุดถึง 400 ล้านพิกเซลด้วยการกดชัตเตอร์เพียงครั้งเดียวครับ ตัวกล้องเนี่ยจะถ่ายภาพต่อเนื่อง 20 ภาพให้ แล้วก็เอา 20 ภาพตัวนี้มารวมกันทำให้เราได้ไฟล์ 400 ล้านพิกเซลมาครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของกล้อง Fujifilm มาแต่ไหนแต่ไรก็คือเรื่องของ film simulation และแน่นอนครับ เจ้าตัว Fujifilm GFX 100 II ตัวนี้เองเนี่ยก็มี film simulation แบบใหม่ใส่มาให้ด้วยครับ ก็คือ film simulation ที่ชื่อว่า Reala Act ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเป็นฟิล์มยอดนิยมตัวหนึ่งของ Fujifilm ตั้งแต่สมัยของการถ่ายภาพด้วยฟิล์มมาอยู่แล้ว ตัว Reala เองเนี่ยนะครับจะให้โทนที่อยู่ในระดับกลางๆ คือมี saturation ไม่ได้สูงมาก ตัว saturation เองเนี่ยเขาจะน้อยกว่าฟิล์ม Provia นิดนึง แต่ว่าจะมากกว่า Pro Next High คือโดยปกติเองเนี่ยพี่ใหญ่เวลาถ่ายภาพพี่ใหญ่ชอบใช้ Pro Next High ของ Fujifilm แต่ว่าพอได้ตัว Reala มาเนี่ยเราได้สีที่มันอิ่มขึ้นสดขึ้น แต่ว่าสีก็จะไม่ได้ปี๊ดมาก ในส่วนของงานวิดีโอเองเนี่ยนะครับตัวกล้องเองเขาก็บันทึกวิดีโอเป็นไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 8K 30 เฟรม per sec หรือถ้าบอกว่าเราถ่ายเป็น 4K ครับ frame rate สูงสุดก็จะได้อยู่ที่ 60 เฟรม per sec แล้วก็เป็น 422 10 บิตแบบบันทึกในตัวกล้องด้วย ข้อดีอย่างหนึ่งของเซนเซอร์ Medium Format เองเนี่ยคือเวลาที่เราถ่ายวิดีโอด้วยความใหญ่ของตัวเซนเซอร์เองเนี่ยทำให้เราสามารถ crop ไฟล์วิดีโอของเราไปเป็นสเกลต่างๆ ได้แทบทุกสเกล ไม่ว่าจะเป็น DCI 4K Cine 5.8K หรือว่าจะเป็น DCI 8K หรือจะเป็น format ของ Premista ซึ่งเป็นสเกล 17:9 ตัวนี้ก็รองรับการทำงาน รวมถึงว่าเขารองรับการทำงานร่วมกับตัวเลนส์ Anamorphic ด้วย เรียกว่ายืดหยุ่นสุดๆครับสำหรับการทำงานในส่วนของวิดีโอ ในเรื่องโฟกัสตอนใช้งานวิดีโอเองเนี่ยเท่าที่ทดสอบก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆ คือตัวกล้องเองเนี่ยมีความเร็วในการทำงานในการโฟกัสมากขึ้น มีความ smooth ในการเข้าออกโฟกัสคือเราสามารถที่จะ customize ได้ว่าจะให้ตัวโฟกัสเองเนี่ยขยับไวมากน้อยแค่ไหน ก็เรียกว่าปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนเยอะมาก รวมถึงการที่เราสามารถจะจิ้มหน้าจอเลือกจุดโฟกัสได้ ก็บอกกล้องได้ครับว่าเราต้องการที่จะโฟกัสวัตถุอันไหน หรือว่าให้กล้องเนี่ย track ตามวัตถุอันไหน แล้วก็ที่เหลือ AI ก็จะทำงานให้ ซึ่งตรงนี้สบายใจได้เวลาที่ใครถ่ายวิดีโอแล้วบอกว่าไอ้กล้อง Medium Format Auto Focus ไม่เก่งถ่ายวิดีโอแล้วล็อกโฟกัสไม่แม่น ลืมไปได้เลยครับ ตัวนี้นี่ทำงานได้แบบสบายๆ ตัวกล้องเองเนี่ยเขามี F-Log 2 มาให้ด้วย ซึ่งทาง Fuji บอกว่าตัว F-Log 2 เนี่ยสามารถที่จะเก็บ Dynamic Range ได้ถึง 14 stop บวกๆ ในส่วนของตัวช่วยสำหรับการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยตัวกล้องก็ใส่มาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น Waveform หรือว่าจะเป็นตัว Red Frame นะฮะเป็นกรอบขึ้นมาว่าตอนนี้ Record อยู่ หรือว่าจะเป็น Vector Scope แล้วก็ Zebra อันนี้เรียกว่าแทบจะไม่ต้องต่อมอนิเตอร์ภายนอกเลย อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็คือเรื่องของระบบกันสั่นในตัวกล้องฮะตัวนี้เองเนี่ยทาง Fujifilm เคลมเอาไว้ว่าเขาสามารถป้องกันการสั่นไหวได้ถึง 8 stop แล้วก็ทำงานได้ดีทั้งการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอ ยิ่งการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยเท่าที่พี่ใหญ่เอาไปลองมา ต้องบอกว่าช่วยได้เยอะมากๆครับ คือปกติเองเนี่ยกล้อง Medium Format เนี่ยเราจะห่วงเรื่องของการสั่นไหวของตัวภาพอยู่แล้ว แต่ว่าพอมีระบบกันสั่นเข้ามาช่วยเองเนี่ยก็ทำให้การถ่าย outdoor หรือว่าการถือถ่ายแบบ handheld แบบนี้มั่นใจขึ้นอีกเยอะเลยครับ เท่าที่ได้ทดสอบตัวกล้อง Fujifilm GFX 100 II เองเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เองเนี่ยเป็นกล้องที่ใช้งานได้สนุกมากๆครับ คือ Medium Format เนี่ยมันเป็นอะไรที่มิติมันแตกต่างจาก Full Frame อย่างชัดเจน คือถ้านึกไม่ออกว่า Medium Format กับ Full Frame ต่างกันยังไงเนี่ยนะฮะพี่ใหญ่แนะนำว่าลองเทียบแค่ Full Frame กับ APS-C มันจะอารมณ์นั้นเลย แต่ไฟล์ภาพหรือว่ามิติภาพของ Medium Format เนี่ยจะอลังการขึ้นมาอีก เรียกว่าเป็นเท่าตัวเลย ในแง่ของตัวกล้องเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Fujifilm GFX 100 II ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ คือมีการพัฒนาจากกล้องรุ่นก่อนหน้าขึ้นมาได้เยอะมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความเร็ว ทั้งความเร็วในการทำงานของตัวกล้อง แล้วก็ความเร็วในการทำงานของ auto focus แต่ก่อนใครจะบอกว่ากล้อง Medium Format ทำงานช้าใช้งาน outdoor ลำบาก แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ลบคำสบประมาทแบบนั้นออกไปได้เลย เรื่องของไฟล์ภาพเองเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น Medium Format ความละเอียดอยู่ที่ 102 ล้านพิกเซลก็เหลือเฟือครับ เก็บรายละเอียดเก็บ detail ออกมาเรียกว่าทุกอณูเก็บออกมาได้หมด ในเรื่องของ Dynamic Range เองตัวนี้ก็เก็บ Dynamic Range ได้ดีมากๆครับ คือทาง Fujifilm เองเนี่ยเขาก็เคลมเอาไว้ว่าเก็บได้ถึง 14 stop บวกเลยทีเดียว ส่วนการทำงานอื่นๆ เองเนี่ยในแง่ของ Operation Body ทำออกมาได้ดีครับ จับ grip ได้ถนัดกระชับมากขึ้น มีลายกันลื่น ซึ่งอันเนี้ยชอบมากๆ จับแล้วรู้สึกดีจริงๆ คืออยากให้ไปลองจับกัน โดยรวมเองเนี่ยสำหรับกล้อง Fujifilm GFX100 II นะก็อยากให้ไปลองทดสอบ อยากให้ไปลองเล่นกันครับสำหรับใครที่สนใจกล้อง Medium Format หรืออยากได้กล้องอะไรที่คุณภาพดีกว่ากล้อง Full Frame ตัวนี้แนะนำเลยครับ Fujifilm GFX100 II และสำหรับใครที่อยากจะลองจับกล้องอยากลองเล่นกล้องตัวเป็นๆสามารถไปได้ที่ร้าน BIG Camera กว่า 160 สาขาทั่วประเทศครับ สามารถไปจับจองแล้วก็ไปทดสอบตัวกล้องกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในทุกช่องทางออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ